สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวิวรู้สึกแบบปวดท้องตั้งแต่บ่ายนะคะทุกคนก็คือว่า ไม่ได้ ตอบกลับคอมเมนต์เลยเนาะไม่ได้ตอบกลับคอมเมนต์ใครเลย เดี๋ยว พรุ่งนี้วิวหายดีแล้ววิวก็จะกลับไปตอบนะคะ จะไปตอบทุกคอมเมนต์จะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ขอบคุณด้วยนะคะ ทุกกำลังใจที่เข้ามากด เอ่อถูกใจกดติดตามให้แล้วก็กดคอมเมนต์ เนาะวิวจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าคุณว่าวิวตอบช้าไปหน่อยเนาะแต่ยังไงวิวก็จะไล่ตอบให้หมดทุกคนอยู่แล้วนะคะ ไม่ปวดท้องจริงๆค่ะตอนนี้ทุกคน ก็วันนี้ก็ ตั้งใจว่าจะนอนพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เช้าหายดีแล้ววิวจะรีบไล่ตอบให้ไวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ